Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Attack on Titan Final Battle นะ กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะก็เอ่ออันนี้พี่ก็ลองซื้อมาทดลองให้ทุกคนเล่นดูนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะท่านผู้ชมเนาะอืมในภาค สอง นะท่านผู้ชมนะ ก็เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับ มิติโดยรวมจะใหญ่กว่า iPhone สาม Pro Max นิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ขนาดหน้าจอเป็น ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะน้ำหนักประมาณ สองร้อย กว่ากรัมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นนอกบ้านได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับสำหรับบางเกมที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะท่านผู้ชมนะ ขนาดหน้าจอนี่เป็นแบบว่าไอไอห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แอล ซี ดี ไอ พี เอส เนาะท่านผู้ชมเนาะ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อดีนะครับในส่วนของความแรงมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ teraflop นะ แล้วก็ประหยัดแบตมากๆเลยนะครับ สามารถนะครับผ่านชาร์จผ่านรู Type C ตรงนี้ก็ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนี้ก็จะมีช่องระบายลมนะฮะ ระบายอากาศนะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ แล้วก็ช่องใส่เกมการ์ดใส่ ช่องเสียบหูฟัง อาร์ค สามจุดห้า ได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าเสียบลำโพงก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับ สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ตัวเครื่องให้มาอยู่แล้วนะครับ สามสิบสองกิกนะท่านผู้ชมนะอืมเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดทัดรัดนะแบตเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมนะ ความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop เป็น ซี พี ยู ARM Architecture ที่เป็นในส่วนของอ่า NVIDIA Tegra นะท่านผู้ชมนะอืมเครื่องนี้ก็ราคาประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าจัดโปรเนี่ยมันจะเหลือประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ มีให้ทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะครับท่านผู้ชมไปซื้อมาเล่นกันได้เด้อเอออันนี้เป็นเครื่องที่ดีเลยนะท่านผู้ชมนะใส่กระเป๋าไปเล่นเกมนอกบ้านได้สบายๆชิวๆเลยนะ มาขอดูเราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเกม Attack on Titan กันเลยนะครับ นี่แล้วได้ประมาณ สามสิบ frame rate นะเกมนี้ สามสิบ เฟรมโนตึงนี่ วู้ฮู้แป๊บนึงนะขอดูแสงมันจ้าไปลดหน่อย ไป ยาฮูเอาว่ะกด Y นะเป็นสไลด์ไปนะครับ
遅すぎるぞ。
อีกเซอร์
散歩していたんだ。
นี่
次は
เป้ามาแล้วนะครับ อันนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของฝึกซ้อมอยู่นะ
巨人の下の武将を相手に
ตามเนื้อเรื่องนะครับ
戦闘の基本を学んでもらう。
โอเค มาเลยครับ Y ไป
小さい巨人からやってもらうぞ。巨人の弱点部位は理解しているな。
แล้วกดอะไร Attack นี่ที่นี่ วู้
そこに狙いを定めて
ต้องลิงก์ก่อนใช่ไหม
確実に攻撃を当てろ。
อ่า step by step ผมยังไม่รู้เลยกดฟันตัวไหน อ๋อ กด R ลิงก์ก่อนนะครับคนดู กด R ล็อก โอเค มันต้องกด R ก่อนนะครับ อืม นี่ เว้ย เห็นไหมเราล็อกใหม่ ล็อกใหม่ได้นะคุณดูนะ อ๋อ ต้องกด X เพื่อ attack นี่ กด X เพื่อ attack ได้ โอเค คนดู นี่เป็นไงล่ะ นี่เลยเป็นไงล่ะ วู้ฮู้ นี่พุ่งมาจากข้างบนครับโอ้โหสวยจัด นี่ท่านี้นะครับมันจะบอกนะ critical hit นะ คือต้องพุ่งมาอยู่ประมาณช่วงหลังๆอย่างเงี้ยนะครับนี่อันนี้ก็ล็อกได้ตัดคงตัดแขนมันได้นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ล่ำคอไปแล้วนะ ต้องกด R ก่อนเพื่อล็อกเป้า นี่พุ่งมาแต่ไกลครับชเวงโอ้โดนคือถ้าเราสังหารไททันนี่ต้องต้องตัดจากด้านหลังนะคุณดูนะด้านหลังคอ
貴様は次の訓練に進め。他の者はそのまま
นี่เลย
攻撃訓練を続けろ。
วู้ฮู้ ชัวฟันคอครับสวย
行かれちまった。
นี่ นี่เป็นไงล่ะโคตรตึงคนดูตรงไหนอีกครับ ไป target ตรงนู้นนะครับ ไปธงแดงนะคนดูนะกด Y นะครับเป็นแบบสไลด์ไอใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
次は大型の巨人だ。巨人によっては
โอเค
攻撃すべき部位が複数ある。確実に狙え。
อ๋อมันจะมีเป้าบอกนะครับ step ต่อไปให้เราทำการตัดจุดอ่อนมันเพื่อให้ไททันมันล้มลง กด R ก่อนเลยอย่างแรก X เพื่อฟัน เงี้ยวนี่รันได้ประมาณสามสิบเฟรมนี่เล่นลื่นๆนะคนดูนะ ว้าว ฟันครับฟันครับช่วงนี่ติด critical นะ
サボっちまう。
damage พุ่งเข้าไปครับ ช่วง
さっさと次の訓練地点へ向かえ。
ทำได้ดีมาก หาธงแดงไหมครับเป้าหมายใหม่
やっと終わったか。
นี่กด B นะครับจะเป็นการกระโดดนะครับ
少し休んでから行こうぜ。そんなこと言わないで頑張ろう。
วู้ฮู้โซนากาโต
あなたを見習わないとね。
これより
เอาละตอนนี้
本日最後の訓練を開始する。
เริ่มทำการต่อสู้ได้
これから周囲に多数の目標が出現する。
เออ
迅速に索敵し
เอาว่ะอันนี้เป็นแบบในป่าในอะไรอย่างนี้นะ
撃破せよ。それでは
เข้าไปฟันครับ มาเนาะมันให้เราฟันให้หมด
先に目標を見つけたら
ในทุกๆเป้าหมายนะคนดูนะ
横取りすんじゃねえぞ。
ไม่มีปัญหา
意外と
กด R เพื่อล็อกเป้าก่อนนะคนดูนะ
獲物を奪うのに作法が必要ですか？
นี่แน่ เพลง
そうだ、取られるお前が悪い。
ต้องตัดที่คอนะครับคนดูนะตัดขาคือการทำให้มันชะลอลงเฉยๆนะครับ
訓練だからって手は抜くなよ。
โหต้องกำจัดกี่เป้าหมายวะเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้พวกนั้นมันเป็นผู้เล่นออนไลน์หรือเปล่าวะคนดู
俺が
エレンを一人にはできない。
น่าจะออฟไลน์นะผมคิดว่า
ついてくならミカサかライナーか。
แวงเนี่ยเราฟันด้านหน้าไม่ค่อยแรงนะคุณดูนะ
なんだお前かよ。
มันให้เรากำจัดกี่จุดวะ นี่กด X อย่างเดียวก็ได้นะคนดูจริงๆอ่ะ
なんだよその立体機動は。少しは俺を見習ったの
มันต้องหันจอขึ้นหน่อยโอเคมันเป็นการเลือกเป้าหมายนะครับ
巨人と戦えるってことを示してやる。
นี่
お互い頑張ろうぜ。体動かすのは得意な方だけど、
ฟัน เข้าไปครับ ชัว
みんなの勢いに飲まれそうだ。
ด้านบนนับ นี่เดี๋ยวคอหัก
発表するぞ。まだ時間は残っている。
คอหักอีกหนึ่ง
引き続き励め。
สับ ขาครับสวย คออีกหนึ่ง เหลือสามนาทีนะคนดูนะ เดี๋ยวถ้าเรากด R นี่ล็อกเป้ามันได้กดในส่วนของ X นะครับ มันก็จะเข้าไปตี เราต้องกำจัดให้หมดนะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด โอ้ย ต้นไม้มันบังนะเมื่อกี้นี้ อันนั้นสิบเจ็ดแต้ม โอเค อุ้ยติดต้นไม้ สวย สับครับชวง ลิงครับ ฟาวชวง จุดนี้โอเค เราสามารถกด X รัวๆก็ได้นะคุณดูนะ แต่การ Y ไอ้กด Y นี่เป็นการแบบว่า ให้มันแบบล้อมรอบซะหน่อย
競争は
เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้สเต็ปใช้สเต็ป
こんな訓練で実戦につながるのかな。
なんかこういうのって燃えますよね。
แก๊สไม่รู้จะหมดสักทีนะคนดูเนาะ
まるで狩りみたいです。
นี่กด Y มันก็จะพุ่งเข้าไปเลยนะครับ ไอ้กด X พูดผิด
私は憲兵団に入り
กด Y เป็นการโรยสลิงไปก่อน นี่ นี่เป็นไงล่ะ mission success อืม เรียบร้อยฮะ ถึงจะจัด
今回の訓練の
เอาละตอนนี้ทำได้ perfect มากสำหรับซีซั่นนี้
最優秀成績
ต่อไปสกอร์พวกนายนี่จะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะ เออทำได้ดีมากเลยนะ โนหนึ่ง
程度で浮かれるなよ。
นั่นยังไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ
痛い目を見るぞ。これで本日の訓練は終了だ。
เอาละ
希望する者
ขอจบการฝึกแค่เพียงเท่านี้
訓練を続けろ。
โคตรี นี่ skip เลยนะครับ อันนี้เรากำลังฝึกอยู่นะท่านผู้ชมนะ อุ้ย เอ้า ขาด
大丈夫か。
เอ้ย ไม่เป็นไรนะ
引っ張り上げる。
เป็นไรไหมนายน่ะ ฉันกำลังมาแล้ว นี่ มาช่วยเรานะครับ อืม
無茶させやがって。
บ้าเอ้ย
焦って姿勢を崩したんだな。
นายเกือบที่จะตกลงไปแล้วน่ะ แต่ว่านะ นายก็ทำได้ดีมาก พวกเราควรกลับไปก่อนกันนะ โอเค skip เลยฮะ เย้ Skip ครับ Very good ได้ของอะไรมาเพิ่มวะ นี่ friendship โอเค อ๋อ ได้ความสนิทชิดเชื้อกับเพื่อนนะท่านผู้ชมนะ Very nice นี่มันทำอนิเมะมาดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะ แบบการแบบ animate ในเนี้ย เออทำออกมา work นะครับ แบบมุมกล้องมุมภาพแบบ ดูแล้วเหมือนเราเล่นกำลังเล่นอยู่จริงๆนะฮะ <laughs> กำลังเป็นเอเรนเยเกอร์ นี่บาแลก skip ไม่ได้ด้วยตรงนี้ต้องดูนะฮะ Training over return the barrack โอเค Daily Life นี่โอ้เล่นแบบผจญภัยเดินอย่างนี้เลยเหรอมาตาม quest ก่อนนะ มาหาอีเรนเยเกอร์ก่อน มันทำ frame rate ออกมาได้ดีมากเลยนะคุณดูพอแบบ port ลงมาบนเครื่องเนี้ยนะครับ ยัดแต่บายเออไปฝั่งนู้นฮะ อยู่ในนี้ไม่มีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะ ไป เย้ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Attack on Titan สอง นะท่านผู้ชมนะ เป็นภาค Final Battle บนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็ลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า